เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมากับการเปิดแพ็คครับผมเป็นแพ็คว่ะแพ็ค Christmas นะครับผมมี 2 แพ็คครับผมเป็น 2 แพ็คที่ถูกเพิ่มเข้ามานะ แพ็คราคาละ 450 นะครับผมใช่หรือเปล่าวะ ใช่ครับผมแพ็คละ 450 นะ จะมี X Christmas Pack B และก็ X Christmas Pack A ครับผมแพ็ค B จะเป็นแพ็คที่stat 102 การันตีบวก8นะ แล้วก็ 107 การันตีบวก5และ 106 1ถึง3ผมก็จะมีรวมคลาสมาให้เราครับผมที่การันตี 8 นะก็จะมีHard Work HG Madrid M 23 Hero LN RTN มาให้เราครับผม แล้วก็ส่วนการันตีบวก 5 ก็จะมีตามที่ขึ้นเลยครับผมก็จะมี CC 23 Hard Work DC 23 U แล้วก็ปีเจนี่แมนแล้วก็ UT ครับผม ส่วนทางด้านของที่ลองมา 1-3 อ่ะก็จะมีสำหรับคลาสของบัลลงดอร์เพิ่มมาให้ด้วยครับผม แล้วก็เงิน 50,000 M ส่วนข้างล่างนี้ไม่น่าสนใจหลักเท่าไหร่ครับผม ส่วนอันที่2ครับผมที่เป็นแพ็ค A นะ จะเหมือนกับแพ็คเมื่อกี้เลยครับผมเพียงแต่ว่า stat จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับผม โดยเฉพาะ R ที่เป็นการันตี8เนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็น6ถึง8แล้ว stat เริ่มต้นที่ 104 ครับผม ประมาณนี้ครับผม ซึ่งเราจะจัดทั้ง 2 แพ็คเลยครับผม มาเรามาดูกันเลยครับผม มาแล้วครับแพ็คที่ 1 มาแล้วครับแพ็คที่ 2 กูกดเมาส์ดังตลอดเลย แล้วเวลากูตัดเอฟเฟกเนี่ยกูได้ยินเสียงเมาส์ตัวเองกูไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกเลย มา เริ่มกันครับผม เริ่มรับจากแต่วะเริ่มรับจากแพ็ค A ก่อนละกัน ผมไล่จาก A ก่อนเลย มาครับผมแพ็ค A สิ่งแรกที่เราจะเอานะครับผม เอาเงินก่อน <laughs> เอาเงินก่อน 50,000M ครับผม เงิน 50,000M ส่วนการ์ดอ่ะ1ถึง3ก่อนครับผม1ถึง3 stat 104ขึ้นไปครับผม แม่งก็ออกบวก1ให้เราอยู่แล้วแหละเรารู้อยู่ครับผม เรารู้อยู่มันออกบวก1ให้เราอยู่แล้วครับผม ก็เป็นปี DC ครับผมบวก2อาบิสเกตาครับผมเซซ่านะ เราได้เซซ่ามาครับผม ส่วนตัวที่2นะ105ครับผม เอ้ยบวก5มัน105 107บวก5ครับผม ถ้าเกิดมีไฟใหญ่ๆก็โอเค แต่ไม่น่าจะมีครับผมดูจากทรงแล้วเป็น DC เหมือนกันครับผมก็อินากิวิลเลียมครับผมอินากิวิลเลียมครับผมจากแอตเลติกบิลเบานะ จากแอตเลติกบิลเบาครับผม มา อันนี้เป็น6ถึง8นะ การ์ด6ถึง8ครับผม จะมี Hard Work HG Madrid M 23 Hero RTN และ LN ครับผม stat 104ทุย104 ขึ้นไปนะครับผม เรามาดูกันว่า ล้านล้านจะแตกไหม เพราะเราเห็นในกลุ่มเขาเปิดกันคุ้มมาก ได้แม็กก้าแม็กอลิสเตอร์ 23 Hard Work บวก 8 เราจะเป็นหนึ่งในนั้นไหมครับผม รหัสนี้น้องเขาทำเชลซี ขอมอยไคเซโดบวก 8 ได้ไหม เออ ขอมอยไคเซโดบวก 8 ได้ไหม ให้มันชื่นใจหน่อย ให้มันชื่นใจหน่อยนี่เมาส์หายด้วยนะอย่าเอาเมาส์หายด้วยเลย6 ถึง 8อะ เมาส์หายด้วยเลย เมาส์หายด้วยเลย อ่ะเมาส์หายไงแล้วเมาส์หาย มาไงแล้วมันซูมแล้วด้วยไฟใหญ่ๆแน่นอนดูทรงแล้วโอ้โหเฮียไฟเย็นโอ้โหแล้ว LN โอ้โหลุงเบิกโอ้โห แล้วบวก7บวก8มันยังไม่ถึงแสนเลยมั้งเนี่ย ไอ้แสนอยู่แต่แม่ง มันคือแสนต้นๆน่ะ โอ้โห กูเห็นแววแล้ว กูเห็นแววแล้ว แม่งอะไรครับนี่คนอื่นเขาเปิดกันลืมๆ แสนแสนล้านล้านกูเปิดได้40,000โอ้โห นี่หมดไปแล้วนะ1แพ็คนี่หมดไปแล้วนะ1แพ็ค มาแพ็คบีต่อเลยกูรับไม่ได้เอาเงินมาต่อครับผม เงินตัวนี้เรามีประมาณ100,000แล้วนะ100,000 M ครับผมกับ ไอ้ลุงเบิร์เมื่อกี้เนี่ย40,000ประมาณ140,000นะครับผมขอสักประมาณ500,000ได้ไหม500,000 M คือคุ้มนะ <laughs> กูหวังสูงไปอีกแล้วเนี่ยกูหวังสูงเกินไปแล้วใช่ไหม มาครับผม1 ถึง 3อันนี้ลุ้นแม่งไม่ได้จริงๆไอ้การ์ดพวกเนี้ยครับผมออก วังซอกโฮครับผมมันคือใครก็ไม่รู้เนี่ยไอ้ชิบหายปีเมดาลิสครับผม มา บวก5ต่อครับผม บวก5ออกแสน M นี่กูฮาเลยนะ ออกแสน M นี่กูฮาเลยนะ แต่แม่งไม่ออกหรอกอ้าว23 UCL ครับผมไป เชสซี่โคมองครับผม นี่ไฮไลท์สุดท้าย การันตี8การันตี8มันการันตี8ไง มันยังไง รอบนี้ มันจะไฟใหญ่ไหมออกอองลีก็ได้ออกอองลีก็ได้ยังขายได้นะอองลีอ่ะอองลี PHG อ่ะยังขายได้นะ ออกอองลี LN มาก็ขายได้นะได้ประมาณ5 ล้านล้านนั่นน่ะเอาไปเลยกดเลยนี่กดแล้วนี่กดไม่ให้ตั้งตัวด้วยอยู่ๆก็กดอ่ะ ได้ไงไฟใหญ่ไหมไฟใหญ่ครับผม HG ใครวะนึกไม่ออกแบงค์มากเลยโอ้โหก็ มันโป้งโป้งใช่กูโป้งมึงอ่ะ เราหวังไว้สูงไปแต่คือตอนแรกอ่ะ ได้เห็นว่าเป็นธงฮอลแลนด์และ CDM อ่ะนึกถึงเป็นไรการ์ดแต่ว่า มันขึ้นยูเว่มา กูว่าไม่ใช่แล้วมึงใครเนี่ยโอเค 300,000 M นะก็ถือว่าเกือบถึงเป้าที่ผมตั้งไว้นะเกือบถึงเป้าที่ผมตั้งไว้ผมตั้งเป้าไว้ประมาณ 500,000 ก็อันนี้ 300,000 ครับผมแล้วก็เราเปิดได้เงิน 100,000 นะบวกกับไอ้ลุงเบิก 40,000 เป็น 140,000 ไอ้นี่ 320,000 ก็รวมกันก็ประมาณ 400,000 ก็คือเกือบ 500,000 ครับผม ก็ได้ไม่ได้น่าเกลียด แล้วมาต่อกับที่รหัสที่2ครับผมมาต่อกันที่รหัสที่2นะ รอบเมื่อกี้เราเปิดรหัสของน้อง โต้ไปครับผมแต่รอบนี้ เรามาเปิดของเราเองในเมื่อของน้องมันไม่คุ้มของพี่มันต้องคุ้มแล้วน้องเอ้ย <laughs> น้องไม่คุ้มที่พี่คุ้มเองนะครับผมก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะเพราะว่าเราพูดไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปครับผมเราก็ ซื้อมาเลยครับผม รับมาแล้วครับผมรับมาแล้ว เริ่มจาก อันนี้ก่อนเลย นะครับมันมี2ใบผมก็เปิดแม่ง2ใบเลย หลอกมันแต่จริงๆไม่ใช่หรอกกูเผลอรับมา2แพ็คมาไง มันไม่ได้ลุ้นอยู่แล้วพวกเนี้ยของรุ่นจริงๆมันอยู่นี่ มาครับผม ต่อบวก5 23 ยูได้ใครหนอ เฮ้ยโรดิโกเดปอคนนี้คุ้นๆนะคนนี้คุ้นๆใช่คนที่ยิงตีเสมอบาซ่าป่ะใช่คนที่ยิงตีเสมอบาซ่าป่ะ ทำดีนะเนี่ยทำดีนะเนี่ยทำให้บาซ่าร่วมอยู่ที่3ได้ <laughs> แฟนบาซ่าด่ากูแน่คลิปเนี้ยบอกเลยแฟนบาซ่าแม่งด่ากูแน่กูบอกเลย <laughs> อ่ะรอบนี้ มีทางแชทครับผมเขาบอกว่าให้กูเปิดลูกเดียวเลยแต่ไม่ทันแล้วกูเหลืออยู่แค่2ใบสุดท้ายแล้วมันไม่ทันแล้วก็ขอเปิด2ใบสุดท้ายไปเลยแล้วกันนะครับขอกดแบบเมาส์หายหน่อย เมาส์หาย กดแบบยิงใจแบบเมาส์หาย ซึบ ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะจะคุ้มไหมเนี่ยกูจะคุ้มไหม ขอแบบลั่นๆได้ไหม ลั่นๆเลย ไฟใหญ่ครับผม HG โปใครวะ ไอ้เชี่ยมึงใครเนี่ย ฮัลโหลโอ้เจ้ามาตินโญ่โอ้โห140,000อีกคนโอ้โหเจ็บบวก7อีกแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ย ถูกกว่าของไอ้โต้อีกโอ้โห ใครคุ้มดิกาลีน่าคุ้มไม่กูไม่คุ้ม คนที่คุ้มไม่ใช่กูดิกาลีน่านี่คุ้ม หนักเอาการครับผมหนักหนาสาหัสนั่นนะครับสำหรับใครที่จะเอามาเติมนะครับผมเก็บตังค์ไม่กินข้าวนะฮะ <laughs> เก็บตังค์ไม่กินข้าวนะ นะก็ผมประกอบการนะที่เปิดรหัสที่2นะครับผม100,000เงิน100,000นะเจ้ามาเตโญ่140,000ครับผม แล้วก็ ไอ โอ๊ตเด็กบ้าน <laughs> วานโฟกบันกินไอ้ที่เนี่ย 60,000นะครับรวมกันก็ประมาณ200,000อ่ะ รวมกับเงินไอ้นั่นแสนผมก็300,000แล้วก็ฮอแกน 9,000 เดปออีก10,000ก็20,000ก็300,000นิดๆเงิน300,000นิดๆจริงๆโอ้โหยังไงถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมกูไม่ไหวแล้วกูเจ็บตัวมามากพอแล้วกูขอแบบคุ้มๆหน่อยได้ไหมกาลีน่าไม่ไหวแล้วจริงๆว่ะบ๊ายบายก็สวัสดีครับ